ขอบอกก่อนว่าถ้าจะเปิด Ray Tracing บนเวอร์ชัน Windows 10 เนี่ย มันจะต้องเปิดบน beta นะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน beta เนี่ย มันจะเล่นกับเวอร์ชันปกติไม่ได้ แล้วเซฟที่เราเปิดบนเวอร์ชัน beta ไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลับไปเปิดบนเวอร์ชันปกติไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือผมพยายามจะเปิดมันอยู่สำหรับวิธีลงของ Minecraft เนี่ย ก็ต้องไปโหลด Xbox Insider ก่อนนะครับ ก็ไปกดกดเปิดเปิดมันขึ้นมา ตามนี้เลยแล้วก็กด install ไป กดเปิดขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Insider Content อันนี้ครับ แล้วก็ Minecraft แล้วก็ Join Beta อันนี้ ที่มี RTX อะนะ ก็รอไปแป๊บหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ซึ่งมันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันยังไม่ใช่ beta หรอก ดังนั้นเราต้องลงใหม่ ก็ต้อง uninstall ทิ้งไป แล้วกดหา Minecraft ใหม่ แล้วก็ลงใหม่ กดเล่นเข้าไป พอมันโหลดเสร็จเนี่ย สักพักมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็น beta แล้ว ก็ sign in ไปตามปกติ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเล่นใน beta ไปแล้วมันจะกลับไปเล่นในโหมดธรรมดาไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้อง Copy ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยลองเปิดดู ซึ่งถ้าเราเข้ามาเลยเนี่ย มันจะยังเปิด Ray Tracing ไม่ได้ เพราะว่า World ตอนนี้มันยังไม่รองรับ มีอยู่2ทางเลือกก็คือโหลด World ใหม่มา ซึ่งแบบไปที่ Marketplace นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดหน่อยก็จะเจอ World ที่เป็น RTX นี่แหละ ก็ลองเลือกมาดูสักอัน แล้วก็เอาอันนี้แล้วกัน ลองโหลดมาดู แล้วก็ลอง World ใหม่ด้วยไอ้ที่เราโหลดมานี่เลย แล้วก็ไปเปิดที่วิดีโอตรงนี้นะครับ ตามปกติ แต่ว่าเซอร์ไพรส์นะครับ เครื่องผมเปิดไม่ได้ ไม่ได้ใช้การ์ด RTX แต่มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือโหลด Resource Pack มาใช้ เว็บที่ผมใช้โหลดประจำก็คือ MCPEDL ก็เข้ามาแล้วก็หาคำว่า RTX ไปเลย ก็จะมีให้เลือกแล้วแต่จะเล่นนะครับ อย่างเช่นอันนี้แล้วกัน ก็ไปโหลดมา พอโหลดเสร็จก็กดเปิดไฟล์นะครับ มันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติ แล้วก็เข้าเล่นไปแล้วก็ไปเปิดเหมือนเดิม แต่ก็น่าเสียดายว่าคอมผมไม่ใช้ RTX มันก็เลยเปิดไม่ได้